สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปพิเศษมากๆนะคะ ที่อาจารย์จะทำนายดวงรายปี 2565 หรือ 2022 แบบฉบับ 12 นักกษัตริย์นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากดูเป็น 12 ราศีเป็นดวงรายปี 2565 สามารถไปดู playlist ด้านล่างอาจารย์ลงไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะอาจจะมี playlist แล้วก็ลิงก์ต่างๆตามราศีที่เป็นดวงรายปีให้กับทุกท่านได้รับฟังรับชม สามารถไปคลิกดูได้ตรง description box นะคะแต่สำหรับท่านใดที่อยากดูเป็น 12 นักกษัตริย์ให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องเลยนะคะก่อนอื่นเป็นปีใหม่เนาะอาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญนะคะคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาที่ไม่เกินกรรมสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าคุณมีสตินะคะสติมาปัญญาเกิดสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณฉะนั้นอาจารย์ขอให้คุณร่ำรวยเงินทองและร่ำรวยสติปัญญามากๆนะคะแล้วก็ไปไหนมาไหนขอให้ปลอดภัยหายห่วงนะคะเดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วก็ขอให้มีสุขภาพกายและใจแข็งแรงทั้งตัวคุณและครอบครัวของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็เรามาเข้าเรื่องอาจารย์ต้องบอกก่อนนะคะอันนี้มันทำนายโดยภาพรวมเขาเรียกว่า general reading ฉะนั้นอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่ามันไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านอยู่แล้วแต่อาจารย์อยากทำคลิปเป็นการกุศลที่อาจารย์ทำตลอดมา 5-6 ปีแล้วนะคะยังคงทำต่อไปขอบคุณหลายๆท่านที่ติดตามอาจารย์มานะคะเป็นแฟนช่องของกิ่งฟ้า 2465 หรือว่าเพิ่งมาติดตามกันในคลิปนี้อาจารย์ก็ยินดีต้อนรับมากๆนะคะก็อยากให้ดูเป็นแนวทางเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าแต่อาจารย์แค่อยากทำคลิปให้ทุกท่านดูเป็นแนวทางอาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะหรือว่าสามารถเป็นกำลังใจมีพลังงานด้านดีๆกลับไปนะคะอาจารย์เชื่อเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้อาจจะทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะหรือว่าอะไรที่ต้องระมัดระวังก็เก็บเอาไว้นะคะสิ่งเหล่านี้มันอยู่ที่ตัวเราขอให้คุณดำเนินชีวิตอย่างมีสติและดูคลิปนี้อย่างมีความสุขเราไปเริ่มรับฟังรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ดีนะคะสำหรับชาวปีกุนหรือปีหมูนะคะประจำปี 2565 ค่ะเรามาดูดวงโดยภาพรวมกันเลยทำนายจากพระพิฆเนศไพ่หินอันนี้พิเศษขึ้นมาแล้วก็ไพ่ทาโรต์นะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ Insight โอ้ไพ่ขึ้น Moonstone เลยนะคะ Moon Cycles นะคะโอเค The Tower, Five of Pentacles, Four of Cups, Eight of Cups, The Moon, Nine of Cups, The Theater นะคะ เป็นไพ่ใบพิเศษของสำรับนี้นะคะ Six of Wands, Queen of Swords, The Fool, The Diviner, The Wheel of Fortune is the last one นะคะ ใบสุดท้ายเป็นกงจักรแห่งโชคนะคะ พลังงานโดยภาพรวมเป็นอย่างไรบ้าง คือต้องบอกอันดับแรกนะคะ พลังงานมันขึ้นคำว่าปีนี้คุณจะใช้ความคิดค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่เข้ามาในชีวิตของคุณ ขอให้คิดซะว่ามันคือประสบการณ์และบทเรียนนะคะ เพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ หรือว่ามันมีการ เหมือน อะไรที่มันไม่ดีมันอาจจะกลับ ออกไปแบบเหมือนคล้ายๆว่าปัดเป่าสิ่งที่มันไม่ดีออกไป สิ่งดีๆมีโอกาสเข้ามา แต่ก่อนที่จะเจอสิ่งที่ดีอ่ะ มันอาจจะต้อง เจออะไรต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเราอยู่ในช่วงหนึ่งอ่ะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ พลังงานขึ้นคำว่าการเดินออกจากบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่ หรือเรากล้าที่จะเดินออกจากสมมติความสัมพันธ์ หรือสิ่งที่มันไม่ดี หรือว่างานที่รู้สึกที่มันไม่โอเคสำหรับเรา หรือเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเราควรที่จะหาอะไรที่เป็นความสุขสำหรับตัวเราที่มันสงบใจมากยิ่งขึ้น มันเหมือนเป็นการออกด้วยตัวเราเองก็ได้นะ จากบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่และมันไม่ดีและมันไม่โอเคสำหรับเราตอนนี้และตอนนี้เราอยากที่จะอะไรที่มันท้าทายหรือดีมากกว่าเดิมนะคะ หรือคุณภาพชีวิตของเรามันจะได้พัฒนาขึ้นมากกว่าเดิมก็เป็นได้ มันเหมือนเป็นการไปไกลมากกว่าเดิม พลังงานขึ้นคำว่าคุณเองจะมีเซนส์ในการ มองสิ่งต่างๆมากขึ้น เซนส์ไม่ได้หมายถึงต้องเป็น six sense เสมอไป ไม่ใช่ว่ามองเห็นในสิ่งต่างๆที่คนอื่นมองไม่เห็นไม่ใช่แบบนั้นเสมอไป แต่เป็นเซนส์ในการดำเนินชีวิต มีการวางแผนในชีวิตมากยิ่งขึ้น แล้วก็ เราเองอาจจะวางแผนเพื่อผลประโยชน์ของตัวเราเหมือนกับว่าเงินต่างๆ ธุรกิจต่างๆ เงินมันจะเข้ามาดีมากยิ่งขึ้นจากความพยายามและการวางแผนชีวิตของเราแล้วก็มันเหมือนกับว่าคุณจะมีเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นในปีนี้นะคะ แล้วก็พลังงานขึ้นคำว่าผลประโยชน์ คือหนึ่งอย่างที่อาจารย์ต้องบอกนะว่า บางทีบางครั้งอ่ะ คืออย่าไว้ใจทุกคน อย่าหูเบา อย่าเชื่อทุกอย่าง นะคะ บางสิ่งบางอย่างต้องพิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์ด้วยตัวเองจะดีที่สุด แล้วก็พลังงานขึ้นคำว่าเราต้องพิสูจน์ตัวเองให้กับผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มันเหมือนกับว่าผลสำเร็จมันมีโอกาสเกิดขึ้นหลังจากเราพิสูจน์ตัวเราเองอย่างแน่วแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราอดทนพยายามเราไม่ได้ทำอะไรผิดอาจารย์ก็เชื่อว่าทุกอย่างราบรื่นแน่นอน แต่หนึ่งอย่างอย่าให้ใครเขาหักหลังเราได้ก็คือคุณจะทำธุรกิจทำอะไรร่วมกับใครดูดีๆ อย่าไว้ใจทุกคน อย่าเพิ่งเล่าความลับทุกอย่างให้กับคนที่เราแบบเพิ่งเจอไม่นาน หรือถ้าบางทีบางครั้งอ่ะ มันไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรค่ะอาจารย์บอกแค่นี้แล้วก็ถ้ามันเกิดมีอะไรที่แบบเข้ามาในชีวิตของเราจำไว้เสมอว่า มันไม่มีบารมีไม่เกิดถ้ามันเกิดอะไรที่เป็นอุปสรรคก็คือแค่เรียนรู้จากมันทุกอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตจงขอบคุณกับมันว่า มันทำให้เรามีประสบการณ์ทำให้เราได้เรียนรู้ความเป็นมนุษย์เพราะว่ามนุษย์เราต้องเจอแบบสิ่งที่มันทั้งดีไม่ดีปะปนในชีวิตของเราขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วฉะนั้นอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้คุณมากๆเพราะพลังงานขึ้นการเปลี่ยนแปลงเหมือนกับว่ามันเป็นการจบจากอะไรบางอย่างแล้วก็ เหมือนคุณเองแบบได้รู้จัก คนมากยิ่งขึ้นรู้จักนิสัยตัวเราเองหรือคนมันเหมือนเป็นการรู้อะไรบางอย่างมากยิ่งขึ้น แล้วพลังงานก็ขึ้นคำว่า ตัวเราเองอะค่ะเหมือนไฟท์เพื่อการแบบความคงอยู่ของเราอะค่ะบางท่านอาจจะแบบว่า เงินแบบเฮ้ยต้องหาให้มากกว่าเดิมนะมีความมุ่งมั่นมากกว่าเดิมนะเราจะขยันมากกว่าเดิมนะไม่ปล่อยปละละเลยแล้วนะอะไรเงี้ยมันจะเหมือนมีการพัฒนาตนดีมากๆโดยเฉพาะในเรื่องการหาเงินเราจะตั้งใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็เหมือนปล่อยไม่ปล่อยเวลาให้มันเสีย เปล่าประโยชน์อะค่ะมันเหมือนกับว่ามีแรงกระตุ้นไม่ขี้เกียจเพราะพลังงานบางทีมันลึกๆมันมีความขี้เกียจอยู่บ้างนิดหน่อยเท่านั้นเองเหมือนปะปนกันมาบ้างแล้วก็บางทีมันมีโอกาสยื่นเข้ามาเราอาจจะเหมือนปฏิเสธบางโอกาสมันเหมือนเป็นอารมณ์ที่ว่าช่วงนี้เป็นอารมณ์ศิลปินอารมณ์ติดอะค่อนข้างเยอะเข้ามาหาตัวเราหรืออาจจะมีช้อยส์อะไรเข้ามาเยอะแยะ ถ้าเราเลือกได้ตรงนั้นจริงๆก็โอเคแต่อย่างที่บอกคือถ้ามันมีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วแบบจุดๆนั้นเราต้องการมันอะอย่ารีรอที่จะรับโอกาสตรงนั้นเอาไว้โอเคไหมมันจะเป็นคำว่าโอกาสที่มันจะมีโอกาสหมุนเวียนมาหาเราแต่มันอาจจะน้อยครั้งที่จะหมุนเวียนมาหาเราฉะนั้นถ้าเราพิจารณาแล้วโอกาสมันมีไม่มากก็รับมันเอาไว้เถอะแต่ที่เหลือก็อยู่ที่ตัวเราละกันแล้วก็พลังงานขึ้นคำว่าคุณน่ะจะมีเสน่ห์ในเรื่องแบบ เสน่ห์มหานิยม อาจจะมีเป็นที่รักเป็นที่เมตตาหรือบางท่านอาจจะมีโอกาสเจอคู่ก็ได้นะใครจะไปรู้ได้คือพลังงานขึ้นคำว่า ดูดีมากขึ้นมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นเข้าใจสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นบางทีเสน่ห์มันเกิดจากความคิด mindset ของเราก็เป็นได้หรือว่าจะทำให้ตัวเองดูดีมากยิ่งขึ้นก็ได้บางท่านอาจจะมีการทำศัลยกรรมการเปลี่ยนแปลงตัวเองรูปร่างหรือว่าหน้าตาอะไรก็ตามแต่ทุกอย่างคือสิทธิ์ของคุณแต่มันเหมือนกับว่าเป็นการทำให้ตัวเองมั่นใจมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะคะแต่ตอนนี้เรามาเริ่มดูการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ The Devil ขึ้นมาFive of Wands อย่างที่อาจารย์เตือนนะอย่าไว้ใจทุกคนในเรื่องการงานด้วยนะคะแต่คุณเป็นคนที่มีฝีมือเป็นคนที่มีความเก่งความแบบมีศักยภาพเนี่ยสามารถก้าวต่อไปได้ดำเนินชีวิตต่อ สิ่งต่างๆต่อไปได้แต่เนี่ยมีโอกาสที่ยื่นเข้ามาจงรับอย่าแบบบางทีบางครั้งคุณอาจจะเป็นคนที่อารมณ์แบบบางทีทำตามอารมณ์ในบางครั้งซึ่งมันไม่ผิดค่ะคนเราก็บางทีมันก็มีอารมณ์ติดบ้างมีอารมณ์แต่ถ้าเมื่อถึงเวลาอะไรที่มันเหมือนแบบ คุณต้องคิดต้องมีสติให้เยอะๆอะแล้วเดี๋ยวคุณจะมองเห็นอะไรเป็นมุมกว้างยิ่งมากกว่าเดิม แล้วก็อย่าทำอะไรที่เป็นคำว่าผิดศีลธรรมกับเรื่องการงานนะคะ มันจะส่งผลเข้าหาตัวดวงชะตาเราไวนะ แล้วก็พลังงานขึ้นคำว่าให้เรามาระวังคิดก่อนพูดคิดก่อนทำเพราะบางทีคุณเป็นคนอาจจะพูดตรง หรือพูดแรงหรือพูดแบบบางทีไม่ได้คิดหรือว่าพิมพ์อะไรออกไป หรือโพสอะไรออกไปให้ระวังเรื่องคำว่าการเข้าใจผิดทั้งสื่อออนไลน์ การพูดการเจอหรือการอะไรก็ตามแต่การแชทเป็นได้หมดเลยนะคะ การแชทการคุยการสื่อสารระวังให้หมดในช่วงนี้ แต่พลังงานของบางท่านถ้าทำเกี่ยวกับเรื่องพวกของกินของบริโภคสื่อออนไลน์ อาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่อง อะไรที่มันออกแนว กึ่งกึ่งกิเลสอะค่ะคำว่ากิเลสคือแบบของสวยงามของประดับตกแต่งของกินของบริโภคจะเด่นเป็นพิเศษ หรือเป็นอาชีพที่อาจจะเป็นการจัดงานอีเวนต์ต่างๆนะคะ หรือว่า เป็นอาชีพที่ซื้อมาขายไป อาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหา อู่ซ่อมรถ อะไรที่แบบ บุกต้องลุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ หรือต้องไปช่วยเหลือคนอื่น จิตอาสาต่างๆ ช่วงนี้จะโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็บางท่านอาจจะมีการผันตัวจากแบบบางคนอาจจะเป็นแบบเป็นลูกน้องเขาตอนนี้อาจจะเป็นนายคนละ หรือว่าอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือว่าเป็นเจ้านายตัวเองว่างั้นเถอะนะคะ บางท่านอาจจะมีการหมุนเวียนบางท่านอาจจะมีอาชีพเพิ่มเข้ามา หรือมีรายรับที่จะเพิ่มเข้ามาอีกช่องทางหนึ่งนะคะ เพราะว่าพลังงานขึ้นการก้าวกระโดด การที่เรียนรู้จากความผิดพลาด แล้วก็อาจจะมีการประชุมเยอะ มีการแบบ เนี่ยพลังงานมันขึ้นคำว่า มีการ ทำอะไรเพื่อให้ดีมากยิ่งขึ้นเป็นการรวมตัวเพื่อทำอะไรให้ดีมากยิ่งขึ้นก็ได้ เป็นการเพิ่มธุรกิจได้ด้วยนะบางท่านอาจจะทำธุรกิจร่วมกับใครแต่ขอให้คุณมีลายลักษณ์อักษรที่ถูกต้องตามกฎหมายจะได้ไม่มีปัญหาตามมา อย่าเป็นแค่สัญญาใจนะคะ บอกไว้แค่นี้เพราะว่าดวงของคุณตั้งแต่ต้น ระวังเสียผลประโยชน์จากคนที่ คุณเหมือนจะไว้ใจแต่ไม่ควรจะไว้ใจทุกคนไงอาจารย์ถึงบอกไงอย่าให้ใครมาคดโกงเราได้ เช่นเดียวกันนะคุณไม่ใช่ว่าคุณไปหลอกลวงใครนะคุณหลอกลวงใครคุณก็เข้าตัวไวด้วยเช่นเดียวกันนะคะอาจารย์บอกเสมอกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอแต่บางทีบางครั้งเนี่ยดวงชะตาเรามาถึงแบบคือก็ระวังเอาไว้ด้วยว่า คน ไม่ได้จริงใจกับเราทุกคน 100% ให้พิจารณาดีๆแล้วกันอันนี้คือจำเป็นต้องพูดประมาณ2รอบเพราะว่าพลังงานขึ้นมาชัดเจนมากๆด้วยความปรารถนาดีและเป็นห่วงนะคะถึงพูดนะ เรามาดูต่อสำหรับ ในเรื่อง การเรียนว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ การเรียนนะคะ The Star Three of Cups อุ๊ยการเรียนดีมาก ดีมากมีการก้าวกระโดดถ้าบางท่านแบบ จะไปเรียนต่อต่างประเทศคือไปได้นะคะถ้าแบบมีโอกาสหลายๆอย่างหรือว่ารอคอยหรือว่าประเทศเปิดหลายๆอย่างมันดีขึ้นคือไปได้เลยเพราะพลังงานขึ้นแบบไปเรียนต่างที่ต่างถิ่นหรือบางท่านอาจจะเรียนกันคนละจังหวัดอยู่ในประเทศไทยก็ได้แต่อยู่กันคนละจังหวัดพลังงานขึ้นการเฉลิมฉลองมีโอกาสได้รับข่าวดีในเรื่องการเรียนแต่ถึงแม้อาจารย์บอกข่าวดีคุณก็ต้องขยันหมั่นเพียรและอดทนต่อไปอยู่เหมือนเดิมนะคะอย่าขี้เกียจเพราะพลังงานขึ้นสวยมากๆบางท่านอาจจะแปลว่าสอบติดหลายที่ก็ได้นะ บางท่านอาจจะแปลว่าการเรียนของคุณเนี่ยช่วงนี้มันเหมือนแบบผ่านฉลุย อาจจะได้คะแนนแบบไม่ต้องดีเลิศแต่มันผ่านอะ ก็โอเคแล้ว หรือบางท่านอาจจะได้คะแนนดีมากกว่าเดิม บางท่านอาจจะแปลว่าดีมากๆเลยนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณมีโอกาสในเรื่องการเรียนการสอบมากยิ่งขึ้น หรือติดอันดับก็ได้เนี่ยดี เรื่องการเรียนไม่มีต้องพูดเยอะเจ็บคอนะคะเพราะมันดีนะคะ <laughs> เรามาดูต่อนะคะสำหรับ ในเรื่องการเงิน Two of Wands ขึ้นมานะคะ Ace of Wands The Hangman นะคะ แล้วก็ Judgment ขออีกใบหนึ่ง โอเค Ace of Swords การเงินของคุณน่ะ จริงๆมันจะเหมือนเข้ามาดีนะ แต่มันก็เหมือนกับว่าบางทีบางครั้งเนี่ยก็ใช้เงินเก่ง หรืออาจจะมีหนี้สินที่เราต้องชดใช้อยู่ หรือแบบ มันเข้ามามันเงินเข้าอาจจะเข้ามาเป็นก้อนก็ได้ แต่มันก็ต้องเอามีเหตุต้องออกไปกับการแบบผ่อนนู่นผ่อนนี่อยู่ก็ได้ แต่ก็เข้ามาเรื่อยๆ ไม่ถึงขั้นเดือดร้อน ก็คือพอมีพอกินนะคะ แล้วก็แต่ถ้าในกรณีบางท่านทำอาชีพที่แบบมีมากกว่าหนึ่งอาชีพ มันมีโอกาสที่จะเงินเข้ามาสะพัดหรือมันแล้วแต่อาชีพนะตอนนั้นด้วยนะคะ ว่าเทรนด์ตอนนี้มันถึงไหน หรือว่าเรามีความพยายามมากน้อยแค่ไหน หรือใช้สื่อออนไลน์ไหมตอนนี้สื่อออนไลน์มันจะช่วยได้เยอะสำหรับตัวคุณนะคะ แล้วก็บางท่านทำงานที่อาจจะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ import export หรืออะไรที่แบบต้องเป็นบริษัทข้ามชาติ หรือว่าอย่างที่อาจารย์บอกคือเทคโนโลยีก็คือสื่อออนไลน์มันมีโอกาสที่จะไปได้ดีหรือเงินเข้ามาสะพัดค่อนข้างเยอะ แล้วพลังงานขึ้นคำว่าโอกาสในเรื่องทางการเงินจริง ๆด้วยนะเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะมีโอกาสยื่นเข้ามาฉะนั้นคุณคิดและพิจารณาดูดีๆนะคะ แต่ถึงขั้นเดือดร้อนในเรื่องเงินไหมอาจารย์ก็มองว่าไม่ถึงขั้นเดือดร้อน แต่บางทีบางครั้งหมุนเงินเป็นระวิงเหมือนกัน เหมือนแต่เงินเข้ามือซ้ายอาจจะออกมือขวาเลยแต่มันก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆอยู่ อาจารย์ถึงบอกตั้งแต่ต้นไงเหมือนคนปีกุนเหมือนกับว่าตอนนี้ต้องหาเงินเป็นระวิงเหมือนกัน หรือว่าเราต้องการที่จะมีเงินดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะดูดวงรายเดือนอยู่แล้วเป็นแบบ 12 ราศีนะ อันนี้มันนักกษัตริย์ก็จริงแต่ มันจะมี 12 ราศีคุณก็ค่อยไปติดตามดูอาจารย์ได้ อันนี้มันดูดวงโดยภาพรวมนะคะรายปีอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นหนึ่งอย่างก็คือขยันหมั่นเพียรแล้วก็เสริมด้วยพระคาถาเงินล้าน อาจารย์แปะด้านล่างมีบทสวดมนต์บททั่วไปแล้วก็เสริมด้วยพระคาถาเงินล้าน ซึ่งในพระคาถาเงินล้านมีความหมายแล้วก็มีการสวดยังไงให้เห็นผล การทำบุญยังไงให้พระคาถาเงินล้านเห็นผลอาจารย์สวดมา10 ปีแล้ว มีเพิ่มพูนเพราะว่า1เราขยันไม่ใช่ว่าสวดมนต์อย่างเดียวแล้วเราไม่อดทนพยายามไม่ได้นะคะ ขยันอดทนสวดพระคาถาเงินล้านเสริมด้วย แต่ต้องสวดโดยที่เราไม่โลภถ้าโลภเมื่อไหร่ไม่เห็นผลนะคะเลยเห็นผลช้านะคะ แต่ไปอ่านเอาเองแล้วกันอาจารย์จะไม่พูดให้คลิปมันยาวเพราะว่าบางท่านอาจจะเคยฟังแล้ว บางท่านอาจจะยังไม่ทราบอาจารย์ถึงแค่ไปบอกว่าคุณไปดูเอาด้านล่างนะคะ มันมีทั้งเคล็ดลับมีความหมายแปลทุกอย่างอาจารย์แปะเอาไว้ด้านล่างหมดแล้ว ไม่ต้องทักมาถามหลังไมค์นะ อันนี้บอกไว้เลยเพราะบางคนชอบมาทักหลังไมค์อาจารย์จะไม่ได้ตอบ อันนี้อาจารย์จะแปะเอาไว้ให้อยู่แล้วด้านล่างครบทุกอย่างครบถ้วนนะคะ ลองไปดูในคลิปวิดีโอพระคาถาเงินล้านนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เงินของคุณมันดีมากยิ่งขึ้น หรือมันฟื้นตัวนั่นเองนะคะ หรือบางท่านอาจจะถนัดเป็นบทมหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดูก็ได้นะคะแต่ละคนอาจจะมีเวไม่เหมือนกัน แต่ สวดมนต์ทำมาหากินอดทนด้วยนะคะอย่าแค่สวดแล้วก็รอเงินลอยมาหาเราเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่แบบบางคนสวดแล้วแบบไม่อดอ่ะ บางคนอาจจะบอกไม่มีมากมายค่ะแต่มันไม่อดใช่นั่นก็คือถือว่าดีมากๆแล้วไม่จำเป็นต้องมีรวยล้นฟ้าก็ได้ค่ะมันอาจจะไม่มีความสุขก็ได้เรามีพอมีพอกินไม่เดือดร้อนแล้วก็เป็นหนี้ให้น้อยที่สุดเท่านั้นเองพลังงานเลยขึ้นมาว่าถ้าสวดมนต์เพิ่มตามที่อาจารย์แนะนำ ด้วยความปรารถนาดีนะคะไปสวดเพิ่มจะยิ่งดีนะคะ เรามาดูต่อในเรื่องความรักคนโสดแล้วคนที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนแล้วแต่ไพ่จะบอกอาจารย์จะรวบเลยนะคะ สำหรับคนโสดอาจารย์มองว่าบางท่านยังไม่พร้อมที่จะมีใครหรือว่ามันอาจจะเพิ่งอกหักหรือว่าคุณอาจจะต้องเจอคนที่มันไม่ใช่ก่อนที่จะเจอคนที่ใช่ก็ได้พลังงานของคุณนะถ้าพูดตรงๆดวงในปีนี้มันเหมือนกับว่าโดยภาพรวมเฉยๆอาจจะแปลว่าความรักของคุณอาจจะยังเหมือนอาจารย์ไม่อยากพูดคำนี้นะแต่มันเป็นพลังงานขึ้นมาอาจารย์ก็เลยขอเตือนว่า ระวังนิดนึงอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาอาจจะเป็นคนที่ยังไม่ใช่เข้ามาฉะนั้นตอนนี้พูดตรงๆว่าไปลุยเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเรียนไปก่อนไปลุยอะไรที่มันเป็นประโยชน์ก่อนถ้าคนจะใช่คนที่มันโอเคเข้ามามันอาจจะมีเข้ามาในอนาคตแต่ตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการทำงานหนักเป็นการเก็บเงินเป็นการหาเลี้ยงชีพคนที่จะเข้ามาอาจารย์โค้ชจะทำให้คุณปวดหัวหรือเจอคนที่ศีลไม่เสมอกันหรือคนที่มาหลอกลวงจริงๆการคดโกงการหลอกลวงอาจจะมาจากเรื่องความรักได้มันเหมือนจะมีโอกาสโดนอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ถ้าเราดูดวงแล้วเราอยู่เหนือดวงอาจจะไม่โดนนะคะฉะนั้นเป็นแค่คำเตือนเพราะอันนี้ทำนายโดยภาพรวมนะคะอย่าเอาไปจริงจังซีเรียสจนเกินไปดูเป็นแนวทางพอเพราะบางคนเดี๋ยวเอาไปเครียดซีเรียสอาจารย์ก็เลยต้องพูดเตือนนะคะด้วยความหวังดีนะ ฉะนั้นตอนนี้ถามว่ามีคนเข้ามาอันเนี้ยอาจารย์กลัวว่าจะเป็นคนเจ้าชู้ถ้าคุณคบขำๆเหมือนแค่ว่าคุยเล่นๆคุยเหมือนเป็นเพื่อนเริ่มจากความเป็นเพื่อนมันมีโอกาสที่จะไปได้ดีกว่านะคะแต่ถ้าแบบ มาแบบโหมกำหนำอะน่ากลัวอย่างนั้นอาจจะไม่ใช่นะคะมันอาจจะเป็นแค่แบบรักนี่คือหลอกลวงนะคะหรือว่า รักแล้วแบบไม่ได้จริงใจกับเราประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนมีโอกาสชัดเจนมากยิ่งขึ้นมีโอกาสพัฒนากันมากยิ่งขึ้นถ้ามันไม่ใช่ก็จะมีเหตุออกไปแล้วมีคนใหม่เข้ามาแต่อาจารย์ก็มองว่าถ้ามันเป็นคนที่คุณคุยอยู่แล้วแบบคุณอาจจะเลือกได้มากยิ่งขึ้นว่าจะเป็นยังไงต่อไปหรือว่ามีโอกาสสมหวังในเรื่องความรักค่อนข้างสูงสำหรับคนที่มีแฟนหรือคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะนี่อาจารย์จะดูรวบยอด อุ๊ดีนะเนี่ยมีโอกาสแต่งงานมั่นหมายนะเนี่ยสำหรับคนถ้าคนเป็นแฟนกันนะคะในโอกาสถึงขั้นแต่งงานมั่นหมายรักกันมากขึ้นไปได้ไกลกันมากขึ้นหรือถ้าอาจจะแปลว่าไม่ถึงขั้นแต่งงานมั่นหมายก็ได้แต่เข้าใจกันมากยิ่งขึ้น มันเหมือนกับว่าไปได้ดีช่วยกันทำมาหากินก็ได้ช่วยกันให้กำลังใจไม่มีอะไรต้องพูดเยอะค่ะคนที่เป็นแฟนดีมากๆนะคะถ้าอยู่ไกลกันอาจจะอยู่ใกล้กันมากขึ้นกว่าเดิมหรือว่าติดต่อกันบ่อยมากยิ่งขึ้นคือรักหวานชื่นถ้าจะเป็นก็เป็นปัญหาทั่วๆไปคู่รักง้องอนอะไรบ้างนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะสำหรับ คนที่แต่งงานแล้วนะคะเรามาระวังเรื่องการสื่อสารผิดพลาดไม่เข้าใจกันนะคะแล้วก็ บางทีบางครั้งความอีโก้ทำให้เป็นปัญหาในเรื่องคู่รักมันนักต่อนักแล้วนะคะ หรือว่าถ้ามันเกิดจากความที่มันเอาแต่ใจไม่เข้าใจกันมันมีโอกาสถึงขั้นจากลากันได้ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้นะคะ ถ้ามันเกิดจากตัวเราหรือฝ่ายเขาก็ตามแต่พยายามปรับหรือจูนให้เข้าใจกันซึ่งกันและกันเดี๋ยวมันจะดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่ามันเหมือนจะมีบทพิสูจน์เรื่องหัวใจกันนิดนึงสำหรับคนที่แต่งงานนะคะ หรือแบบบางทีบางครั้งเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะมีเหมือนเป็นหนึ่งว่ามีมารอะเข้ามาทดสอบเราบางทีอาจจะเกิดจากบุคคลอื่น มาทำให้ยั่วโมโหคุณทั้งสองคนหรือเปล่าคุณต้องระวังตรงนี้นะคะ แค่นั้นเองนะคะแต่อาจารย์ก็มองว่ายังไม่ไปไหนจากกันหรอกค่ะเดี๋ยวมันก็เข้าใจกัน มันเหมือนกับว่ามันเป็นแค่แบบเขาเรียกว่าไงเหมือนมดกัดอะค่ะ <laughs> เข้ามาพิสูจน์หัวใจเท่านั้นเอง เรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้างเรามาระวังน้ำหนักขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะกินอร่อยอุดมสมบูรณ์แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องแบบบางทีปวดตาปวดขมับเบ้าตาตาแห้งเกี่ยวกับดวงตา หรือว่าบางทีเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพใจบางทีอาจจะแปลว่าอ๋อแต่ต้องบอกก่อนแบบนี้นะคะว่าถ้าใครป่วยอยู่ที่เป็นพอที่จะเป็นโรคที่แบบรักษาหายได้ค่ะมันมีโอกาสที่อาการจะดีขึ้นบรรเทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสที่จะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ ให้เรามาระวังเรื่องการเดินทางนิดนึงค่ะโดยเฉพาะการเดินทางแบบทางน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามาระวังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องน้ำนะคะนิดนึงนะบางทีน้ำอาจจะแปลว่า ระบบน้ำในร่างกายหรือว่า เดินเหมือนสัตว์มีพิษอะค่ะแมลงสัตว์กัดต่อยหรือบางคนไปเที่ยวทะเลแล้วแพ้เหมือนแพ้สัตว์มีพิษหรือว่าแพ้สถานที่บางสถานที่ฝุ่นอะไรอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยเรามาระมัดระวังนิดนึงละกันนะสำหรับเรื่องการทำบุญอาจารย์บอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้นอาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามี2มุมมีมุม dark มีมุมสว่างนะคะก็ ในกรณีที่ มีพ่อแม่ที่ดีบางคนอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีกับเรากตัญญูเท่ากับความเจริญนะคะเรายิ่งให้เรายิ่งได้แต่ต้องไม่เดือดร้อนเนาะแล้วก็บางทีอาจจะเป็นการให้การดูแลต่างๆหรือว่าเราเองอาจจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดอะค่ะทำให้เขามีความสุขเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กับเราได้อีกเมื่อไหร่นะคะแล้วอาจารย์เชื่อนะว่าการที่เราให้ไปอาจจะเป็นการดูแลต่างๆไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทองเสมอไปนะเราจะยิ่งได้กลับมามากยิ่งขึ้นแล้วก็ มันเหมือนกับว่ามันเป็นบุญกุศลต่างๆที่ดีที่สูงสุดนะคะ ในกรณีที่มุม dark นะคะอาจารย์เข้าใจนะคะตามที่เราเห็นตามข่าวบางทีอาจารย์เห็นก็สะเทือนใจ กตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวอาจารย์เชื่อว่าทุกๆคนมีเหตุผลเป็นของตนแล้วก็รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้าน นะคะ อยากให้เน้นนะคะทำบุญเกี่ยวกับเรื่อง เป็นพวกของใช้เสื้อผ้า บริจาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของกินของบริโภคนะคะแล้วก็บริจาคอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องแบบทำเป็นครอบครัวนะคะคือถ้าเป็นไปได้แบบสมมุติเราแต่งงานหรือเราแบบมีแฟนอะไรเงี้ยหรือมีลูกทำกับครอบครัวหรือว่าพ่อแม่ของเราไปทำด้วยกันแห่กันไปทำกันเป็นครอบครัวสมมุติทำงานแบบทำบุญใหญ่ต่างๆหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลได้ด้วยหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับคนที่แบบพิการยากไร้อะไรต่างๆนะคะ เหมือนเป็นการโอนตังก็ได้ หรือว่าไปช่วยเหลือเป็นจิตอาสาก็ได้ หรือบริจาคสิ่งของต่างๆ ให้กับคนที่ได้รับความเดือดร้อนอะไรต่างๆ ก็ดีนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องอาคารบ้านเรือน สมมตินะ ถ้าสมมติที่ไหนมีแบบเกี่ยวกับเรื่องแบบ ภัยธรรมชาติต่างๆนะคะ ทั้งน้ำไฟ หรืออะไรก็ตามแต่ถ้าเราเห็นเหตุการณ์ตรงนั้นในทีวีอะไรนู่นนี่ไปช่วยบริจาคหรือว่าไปช่วยเหลือก็ได้ทำเท่าที่เราไหวละกันค่ะ เพราะว่าอันนี้พลังงานมันขึ้นมาอาจารย์ก็เลยต้องบอก แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการสอนหนังสือให้กับเด็กก็ยังได้เลยนะเนี่ยหรือว่าบริจาคหนังสือสื่อการเรียนรู้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ เครื่องเขียนไปทำเลยดีหมดนะคะ แล้วก็ ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จถ้ากรวดน้ำด้วยจะยิ่งดีนะคะ บทกรวดน้ำหาได้ใน Google มีเยอะแยะเลยนะ แล้วก็หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิบ้าง การสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะแล้วเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านเหมือนที่อาจารย์บอกตั้งแต่ต้นนะคะ ไปทำซะดีมากๆ แล้วก็ในกรณีบางท่านไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธิหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิได้ค่ะ อย่างเช่นวาดรูปวาดเขียน บางท่านอาจจะอยู่กับธรรมชาติ บางท่านอาจจะอยู่กับน้องหมาน้องแมว บางท่านปลูกต้นไม้ บางท่านเล่นโยคะ บางท่านออกกำลังกาย บางท่านฟังเสียงปรับเพลงปรับสมาธิใน YouTube ก็มี บางคนชอบฟังเสียง ASMR แล้วหลับไป บางคนชอบฟังเสียงอาจารย์แล้วหลับไปก็ได้นะคะ เอาที่เราสบายใจ <laughs> นะคะฉะนั้นก็ทำอะไรที่เรามีความสุข แล้วก็ เหมือนจะโรงจิตใจเราในแต่ละวันแบบบางทีเราเจออะไรที่มันดีท็อกเขาเรียกว่า toxic ในแต่ละวันดีท็อกซ์มันออกไปหรือ social detox ละจากสื่อโซเชียลหาอะไรที่มันเป็นประโยชน์ทำแล้วก็ต่อยอดทางธุรกิจการเงินได้ด้วยนะหาอะไรที่เราชอบแล้วกันนะคะ อาจารย์ก็ขออวยพรให้คุณแบบโชคดีในด้านต่างๆนะพลังงานของคุณขึ้นเป็นทิศทางที่ดี ขอให้คุณและครอบครัวของคุณสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้มี2 IG วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นๆนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ